ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องไอเซฟเจ้าแห่งความหล่อวงเล็บ Mister Gay ด้วยนะครับวู้ฮู้ วันนี้จะมาเล่น เอ่อ อะไรนะ แม่งเข้ามาตั้งแต่แรกยังเปิดคลิปไม่เสร็จเลยรถพุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะ เอ่อแบบนี้เป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรนะพวกรถเอ่ออะไร อู้ อะไรวะ เดี๋ยวผมแปะชื่อไว้ในคอมเมนต์นะครับ ปักหมุดนะครับ ชื่อแมปนะครับ ลิงก์ Discord ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ส่วนไม่รู้ว่าผมจะลืมใส่มันคลิปที่แล้วหรือเปล่า แน่นอนว่าการจำลองการ ข้ามถนนก็ต้องมองซ้ายขวาข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ ไม่เข้าข้างหลังกูเลย เอาล่ะเราลองใหม่กันนะครับอุ๊ย รถถอยหลังว่ะ อ่ะข้ามถนนนะครับ เห็นไหม นี่ผมไม่ได้ฟุกนะครับ นี่รถว่างเลย ถนนว่างมากเดี๋ยวขึ้นไป เอ้ยยังไงที่ปลอดภัย ผมปลอดภัยแต่ข้างหลังไม่โดนแน่นอน แต่ข้างหน้านั่นแหละ โดนแน่ เอ้ยถนนมันโล่งแปลกๆ เออ เออลงมาเดินกลางถนนดีกว่า สี่แยกไปตายนะครับ เมื่อรถเมื่อบนรถไม่มีถนน เอ้ย เมื่อบนถนนไม่มีรถ เราก็เดินเลย เอ้ย นั่นอะไร นั่นอะไร ไปดูกัน อันนี้อะไรเนี่ย โอเค เฮ้ย มีรถด้วย วัวน้ำดี อันนี้ผมมาเล่นตามพี่ Open Kingdom นะครับ นี่แล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ให้เขาด้วย แต่ก็กด Subscribe ให้ผมด้วย ไม่งั้นผมจะไปอัญเชิญสมบัติเทวะหน้าบ้านคุณ เฮ้ย เมกุมิ นี่ไง เมกุมิคนนี้จะไป ใช่หรือเปล่านะ ใช่เมกุมิหรือเปล่า ไม่รู้แต่ว่าเมกุมิคนนี้จะเป็นอัญเชิญสมบัติเทวะหน้าบ้านคุณ เอาล่ะ เมกุมิ จัดการไปอัญเชิญสมบัติเทวะ ถ้าใครไม่กด Subscribe ให้กับช่อง Owen Kingdom กับช่องของผมจะโดนเมกุมิอัญเชิญสมบัติเทวะนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูที่เซเว่นอีเลฟเว่นมีอะไรบ้าง กี่บาทวะเนี่ย แล้วมันใช้อะไรซื้ออะ ถ้ากูไม่มีตังค์อะ ใช้อะไรอะ แล้วมึงใช้อะไรสิ โยพัว ดูดิ ไอบีแล้วมันแล้วมันนับเป็น โอ้ไม่ดูอ่ะไม่ดูอ่ะไปเล่นต่อดีกว่า เฮ้ยแป๊บเดียวสว่างแล้วเหรอไม่เห็นหน้าโทรด้วย อันนี้สงสัย นี่ มายืนได้อย่างเดียว ยืนได้กดอีโมดได้ไหมเออเปล่า ลองดูดิ โอ้โห โอ้อันดับโคตรกากเลย ไป เจเจยี่สิบยี่สิบ ศพเบคอน ลองท้าทายดิ อะไรหน้านี่นะครับ นี่นะคะรถ ไม่มีอะไรมากนะครับบนถนนเนี่ย นี่ครับผมบอกแล้วโอ้โอ้เข้าหลังกูเลย กูบินโคตรไกลเลยวะ เฮ้ยโดดข้ามรถโดดข้ามรถโดดข้ามรถ อุ้ย โอ้ โอ้ กูกำแพงหมดแล้วนะ เอะไร เรามาลองเดินข้างถนนดูนะ ข้างถนนจะเกิดอะไรขึ้นไหม ลองลองข้างถนน จุ๊บจุ๊บปู้ลองอีกทีนึง อู้ บินเลย ไม่กลัวหรอกเว้ย โอ้โหอะไรมันบินมาเลยวะ โอ้บินโคตรไกล โอ้ย รถตำรวจ ตำรวจรถตำรวจอะไรวะ ก็ได้มาขอแมปเลยกู นี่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 ไม่ก็มา โอ้ย เฮ้ย ฟอร์ อะไร เออลองตรงนี้ เฮ้ยนั่นจริงก็ ยังไม่ได้ทันได้ท้าทายเลยแม่งพุ่งมาแล้ว เฮ้ยนั่นจริงก็รถชนกูดิ ปาก <laughs> กินปากก็ไม่หายเหม็นเองมาแล้ว ลองกดก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย นอกจากจะเจอเมกาเมกุมิเจอโทจิอีกต่างหาก แล้วมันบ้าเลยวะนั่นน่ะ เฮ้ย นี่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  อุ้ย เร็วทันใจจริงๆไหนลองดิ
โอ้ย
มาดิ อุ้ยไลท์มิงแม็กควีนชนกูแตก กระเด็นไปกับสายลมพร้อมกับไมมิ่งควีนรถถังเอ็กดี รถใครวะนั่นน่ะ
ไม่ช่างมันไม่ใช่สิบห้าไป ทำกัน
จุบปุ๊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  มาดิ โอ้รถเมล์โอ้กูโดนคอมโบสอง รถเลย เฮ้ยหน้าโถด้วยวะ
โอ้ย
เฮ้ยเจอที่ปลอดภัย <coughs> นี่เลยป้ายนะครับ ป้ายปลอดภัยแค่ข้างหน้า เอ้ยไม่ดีปลอดภัยแต่ข้างหลังเขาไม่โดนแน่นอนแต่ข้างหน้านี่แหละ สามารถชุบได้เอ้ยเดี๋ยวกูขึ้นบันไดท่าอะไรวะเนี่ย เขาพูดไปนะ ฟู เฮ้ย ยำกระหม่อม ยำกระหม่อมแล้วขาหักตายเหรอ จะออกไปแตะขอบฟ้า อยากออกไปแตะขอบฟ้า โอ้ยกูได้ไปขอบฟ้าแล้วไปสวรรค์ในกูจะตายท่าอะไรวะเนี่ย เอาล่ะ
โอ้โกโปรมาพูดกับใครนะ
จะออกไปแตะขอบฟ้า อ้าว อ้าว เฮ้ย อะไรวะ
อาจพูดจาไม่เพราะเจ๊
แป๊บนึงนะ ว่าไงเบคอน เฮ้ยเบคอนอย่าอย่ามาเสกรถใส่กูตรงนี้นะ เฮ้ยคุณผู้หญิง กูผู้หญิงไม่รอด รอดได้ไงก่อน อะไรผ่านหน้าไป โอ้โอ้โอ้ยกูจะไปตอกผู้หญิงสักหน่อย แล้วกูเหลือแต่ ซี่โครง เฮ้ยชนกูดีแน่จริงอ่ะ โอ้ my god รถหันษา <coughs> รถใน Ohio <laughs> กูได้มีมด้วย
สามทุ่มครึ่งแล้วนะมานั่ง
อ่ะ
พรุ่งนี้ไปสอบอะไรยังไม่ท่องเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ <laughs>